กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ หนูชื่อโอ้สายตาครูผู้ใหญ่ยังไม่ดีเลยเนี่ย อนงนาถ โพยะอายุ15 ปี มีชื่อเล่นว่าน้องเจน เป็นคนเชียงรายเจ้าค่ะ ตอนที่หนูอายุที่13 ปี หนูกำลังนั่งดูทีวีรายการเพลงยอดฮิตที่หนูชอบมาก แล้วไม่รู้เป็นไงอยู่ดีๆก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาเฉยๆ เกิดนิพพิทาขึ้นมา แล้วจึงเปลี่ยนช่องไปดูละคร ดูไปดูมาก็ เบื่ออีก นี่จ้ะ แล้วนั่งกดรีโมทเล่นๆเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งสะดุดตาพอเปิดไปเจอ หลวงพ่ออยู่ในทีวี หนูจำได้ว่าเป็นรายการย้อนหลังที่หลวงพ่อกำลังเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม นั่นนะเป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นหลวงพ่อ ต่อมาจึงรู้ว่านี่คือหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกาย วัดที่ ล่ำลือ ขณะขี่ฮอมาชมเลย บินต่ำๆก็จอดแล้วลงมากราบจะดีทั้งหมดเรื่อง ได้เห็นหลวงพ่อแล้วจะรู้สึกสบายใจ อบอุ่นมีความสุข หนูก็เลยหยุดอยู่ที่ช่องนี้ หนูมีบุญมากเลยจ้ะ หนูตาดีมีบุญ แล้วก็ติดตามดูดีเอ็มซีตลอดเลย หนูชอบรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันมากที่สุด เอาแล้วตอนนี้ฟังอยู่หรือเปล่าจ้า
ฟังอยู่
ดูอยู่หรือเปล่าจ้า
ดูอยู่ค่ะ
พอได้เห็นหลวงพ่อแบบเต็มๆหนูทำการบ้านไปด้วย ดูหลวงพ่อไปด้วยจนจบรายการ แล้วก็นั่งสมาธิกับหลวงพ่อทุกวันแล้วก็จึงเข้านอน วันนั้นหนูนั่งสมาธิตามเสียงหลวงพ่อวันนั้นใจนิ่งเป็นพิเศษเลย แล้วอยู่ๆก็นี่นะจ๊ะใจนิ่งเป็นพิเศษเราอย่าฟังผ่านเนาะ ก็มีดวงแก้วใสๆดวงเล็กๆลอยขึ้นมาจากในกลางท้อง ดวงแก้วใสเหมือนขวดน้ำใสๆมองทะลุได้ ดีมากเลยลูกแล้วก็เห็นได้ทุกด้าน โดยเห็นรัศมีเป็นสีรุ้งเจ็ดสีอยู่รอบๆดวงแก้วด้วย หนูพยายามนั่งสมาธิกับหลวงพ่อทุกวันเลย ดีมากลูก แต่ที่หนูก็ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลยค่ะ จนอยู่ชั้นม.2 วันนั้นหนูนั่งสมาธิไปตามปกติ แต่คราวนี้พอมองนิ่งๆไปที่ดวงแก้ว อยู่ๆก็เห็นองค์พระผุดขึ้นมาตรงกลางดวงแก้ว สาธุจ้าสาธุ เห็นไหมจ้าว่าเป็นประสบการณ์ภายในสากล ที่ทุกคนก็มีอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่ามี และก็ ไม่รู้วิธีที่จะทำอย่างนี้ กลับไม่ให้โอกาสตัวเองนะจ๊ะ ที่จะทำอย่างนี้ด้วย มีแสงสีรุ้งอยู่ในกลางพระด้วยนะคะ หนูมีความสุขมากมากจนไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ยิ่งเห็นองค์พระหนูก็ยิ่งชอบการนั่งสมาธิ ตอนหลวงพ่อประกาศรับสมัครอุบาสิกาแก้วนอ100,000 คนหนูก็มาสมัครทันที และหนูก็ไม่ได้มาบวชคนเดียวด้วยนะคะ หนูเชิญเพื่อนๆมาด้วย9 คน รวมหนูด้วยกันเป็น10 คน โอ้หนูทั้งเก่งและดีเลยลูกนี่นะ นี่ยกแก๊งมาบวชพร้อมกันที่ศูนย์อบรมวัดศรีสุพรรณอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ โอ้เธอเป็นคนดีของฉันจ้าโครงการนี้ ดีมากๆเราได้ศึกษาอะไรหลายอย่างทั้งความมีระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากซึ่งมีอายุตั้งแต่10 กว่าขวบไปจนถึง80 กว่า เราได้ศึกษาธรรมะได้รักษาศีลแปด ได้นั่งสมาธิอย่างเต็มที่ ทำให้ผลการปฏิบัติธรรมหนูก้าวหน้าขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันนั้นหนูนั่งแบบสบายๆวางใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7สักพักหนึ่งก็เห็นดวงแก้วกลมใสเป็นดวงเล็กๆแบบเดิม แต่พอหนูแตะใจไปนิ่งๆ คราวนี้ดวงแก้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น พอดวงที่หนึ่งหายไปก็มีดวงอื่นๆผุดตามขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หนูน่ะไม่ได้สนใจว่าดวงแก้วจะขยายไปถึงไหน ดีมากเลยลูกดูตรงกลางอย่างเดียวนะจ๊ะ ตอนนั้นใจมันหยุดนิ่งอยู่ในศูนย์กลางกายอย่างเดียว แล้วก็เห็นองค์พระแก้วใสผุดขึ้นมาในกลางดวงแก้ว สาธุจ้าอย่าหายนะลูกนะ สักพักองค์พระก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็หายไป แต่ก็มีองค์ใหม่ผุดขึ้นมาแทนที่ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลยดีมากลูกดูต่อไปนะจ๊ะ หนูสังเกตว่าดวงแก้วและองค์พระที่หนูเห็นนั้นชัดสุดๆแต่ก่อนเวลาลืมตามองวัตถุต่างๆนี่เธอเปรียบเทียบให้ดูนะจ๊ะ หนูว่าหนูเห็นชัดแล้วนะ เวลามองดูวัตถุภายนอก แต่หนูเห็นองค์พระในศูนย์กลางกายได้ชัดมากกว่านั้นหลายเท่า โอ้แปลว่าเธอเห็นชัดมากกว่าลืมตาเห็นนี่ไง ดีมากลูกดีมากเลยนี่เธออธิบายด้วยภาษาของเธอเห็นไหมจ๊ะดีมากเลย แปลว่าทุกคนในโลกสามารถทำได้เข้าถึงได้และเป็นอย่างเธอได้ และองค์พระที่หนูเห็นก็องค์ใหญ่กว่าเดิมท่านใสมาก ใสกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรจะเทียบได้เลย คือใสเกินความใสใดๆทั้งสิ้นนี่เห็นไหมจ๊ะ หลวงพ่อเจ้าคะแต่ก่อนหนูเป็นคนความจำไม่ค่อยจะดี เรียนหนังสือไม่เก่งเลย สอบทีไรก็จะครองแชมป์อันดับโล เป็นประจำ แต่ว่าหลังจากที่ได้นั่งสมาธิทุกวันหนูก็มีความจำดีขึ้น เรียนอะไรก็เข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้หนูสอบได้ที่5แล้วนะคะโอ้เก่งมากลูก หนูดีใจมากเลยค่ะ แต่ครูไม่อยากจะดีใจมากแต่หนูได้ที่1นะลูกนะ และอีกอย่างนะคะแต่ก่อนหนูเป็นคนเครียดง่ายมาก ปล่อยวางไม่เป็น หนูมักจะทุกข์ใจแทนคนอื่นเสมอ พอมีอาการเครียดทีไรก็จะหายใจไม่ทันคล้ายกับคนเป็นโรคหอบหืด โอ้ หนูการหนักมากจนต้องพาส่งโรงพยาบาล เพราะทุกข์ใจแทนคนอื่น และต้องนอนรักษาตัวเป็นอาทิตย์ถึงจะหาย แต่ตอนนี้หนูไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ เพราะสมาธิทำให้หนูปล่อยวางอารมณ์ได้เร็ว และรู้จักแยกแยะว่าเรื่องอะไรควรใส่ใจ หรือเรื่องอะไรควรปล่อยวาง ฉลาดฉลาด ฉลาดเนาะ แล้วถ้าเรามีปัญหาหรือรู้ตัวว่ากำลังจะเครียด หนูก็จะนึกถึงองค์พระทันที นี่จ้ะ เรื่องอะไรควรใส่ใจเช่นเรื่องบทวาสกาแก้นอน500,000 คน เรื่องอะไรควรปล่อยวางก็ไปนั่งคิดเอากัน พอเห็นพระแล้วความทุกข์ก็ จะ ดับไปเลยมีแต่ความสบายใจ นี่นะ เดี๋ยวเขาบอกนะจ๊ะว่าเราจะเข้ารับการอบรมวันที่16นี่นะจ๊ะ เราไม่เกี่ยวอะไรกับใครนะ เราเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม มาฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นคนดีที่โลกต้องการ เรามีเพียงแค่นี้ นี่นะจ๊ะที่เราอยู่ในวัดต่างๆทั่วประเทศ นี่ออกจากวัดแล้วก็เอาศีลธรรมติดตัวไปด้วย แล้วอย่างอื่นก็เรื่องส่วนตัวเนาะ นี่เนาะ ตัวรักองค์พระมาก หนูจะนึกถึงองค์พระทุกๆ5 นาที ดีมากลูกดีมาก แม้หนูจะยุ่งกับการเรียนหรือต้องทำงานพิเศษในช่วงว่าง และช่วงปิดเทอมเพื่อหารายได้ช่วยลดภาระของพ่อแม่ แม้จะยุ่งอย่างไรหนูก็ยังนึกถึงองค์พระอยู่เสมอ สาธุสาธุดีมากลูกดีมากเลย ทำใจใสๆเถอะนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีช่องมีทางมีสิ่งดีๆมา บังเกิดขึ้นกับตัวหนูและ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จ้ะ สำหรับโครงการวาสิกาแก้วนอนนะแสนคนหนูก็ส่งไปสมัครไป เรียบร้อยแล้วค่ะ สาธุและคราวนี้หนูก็จะไปชวนเพื่อนให้มาบวชด้วยกันอีกเยอะๆให้เยอะกว่าครั้งก่อน หนูขอเชิญชวนลูกผู้หญิงทุกคนให้มาบวช มาเติมเต็มชีวิตในการรักษาศีลมาค้นหาความสุขที่แท้จริงด้วยการนั่งสมาธินะคะ แล้วก็กราบขอบคุณหลวงพ่ออย่างสูงหนูรักหลวงพ่อมากเพราะหลวงพ่อทำให้หนูได้พบกับที่พึ่งภายในนี่ หนูขอถวายบุญนี้แด่หลวงพ่อขอหลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงและอยู่สอนธรรมะกับหนูเป็นนานๆนะเจ้าค่ะ สาธุจ้าสาธุโอสุดยอดเลย นี่ อุบาสิกาแก้ว อนงค์นาถโพยะจ้า สาธุสาธุ